เข้าสู่บรรยากาศของการประกวดนางนพมาศงามอย่างไทยเทิดไท้พระพันปีหลวงนะครับณร้านอาหาร KLANGNA ปลาข้าวแห่งนี้ด้วยนะครับ
พระองค์ทรงถือเป็นสัญลักษณ์ของความสง่างามเหนือกาลเวลา
พระองค์ท่านทรงเป็นแม่ของแผ่นดินค่ะ ที่ทรงอุทิศพระวรกาย เพื่อการยกระดับพัฒนาคุณภาพชีวิตของพระสกนิกรชาวไทยทั่วประเทศ
ดิฉันอาจจะไม่ได้ร้องเพลงนี้เพราะที่สุด แต่เพลงนี้ออกมาจากหัวใจของดิฉัน
ถ้าไม่มีพนักงานเหล่านี้ก็คงจะไม่มีงานแบบนี้ครับ เพราะว่าผมคนเดียวก็คงจะทำให้ KLANGNA ปลาข้าวแล้วก็คลังทรัพย์ออแกไนซ์แอนด์ทัวร์เนี่ยเติบโตไม่ได้เลยถ้าไม่มีพนักงานนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือวันนี้ทุกคนนะครับได้เข้าร่วมและได้แสดงถึงการเทิดพระเกียรติเทิดไท้พระพันปีหลวงร่วมกันนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกคนสวยมากๆนะครับ
หมายเลข 18 ครับ
ที่ส่งเสริมผ้าไทยของเรา และส่งเสริมให้เกิดสองสิ่ง
เพลงจะบอกว่าความสวยงามที่ทุกท่านได้เห็นที่พวกเราสวมใส่ ไม่ได้สวยงามเพียงเพราะเป็นผ้าทอค่ะ แต่นี่คือผ้าทอที่สร้างชีวิต สร้างอาชีพ สร้างรายได้